ปลายเดือนนะ
ยังปลายเดือนไม่มีเหรอ
ไม่มีดูดิ
ปลายเดือนจะเงียบ วันนี้นะครับเรามาดูเจ้า คลิกไอใช่ไหมตาล
ใช่ครับ
คลิกไอ LED เดี๋ยวเนาะ มาดูนะครับจุดบอดนะครับวันนี้ ตาลเดี๋ยวยกให้หน่อย คลิกนะครับคลิกตัวนี้คลิกตัวนี้ ไม่ใช่แต่คลิกตัวนี้ตระกูล Honda ที่เป็นออโต้นะตาลเนาะ
ใช่ครับพวกออโต้เป็นแบบนี้หมด
ที่เป็นออโต้นะครับพวกรถ Honda นะครับ ไหนลองวางกรองให้ดูสิมาวางทางนี้ตาล ตัวกรองนะครับ ตัวกรองจะอยู่ลักษณะนี้นะครับผมทีนี้รถออโต้ ตระกูล Honda นะครับถ้าใช้ในเมืองนะครับมันก็จะโอเคนะครับแต่พอดี
เราใช้เข้าสวน
นะครับ เจ้าของรถนะครับแกมีสวนยงสวนยาง มีไร่มีนานะครับทีนี้ก็ สภาพนะครับก็จะ มีดินมีโคลนเละๆแบบนี้นะครับ นะครับผม ทีนี้ มันก็จะเข้ามาในช่องนี้นะครับ เข้ามาตรงระหว่างข้อต่อนะครับนี่นะครับผม ถ้าเข้ามาทางช่องนี้ไม่เป็นไรนะฮะ จะมีกรองซับ ใช่ไหมตาล ไม่เป็นไรนะครับอากาศก็เข้ามาในนี้ แต่ที่สำคัญนะครับ มันเข้ามาตรงนี้ เข้ามาตรงนี้นะครับ
มันก็ดูด
เข้ามาตรงนี้นะครับมันก็จะไหล มานะครับมันจะมาเข้าช่องนี้ นะครับ มันจะเข้าช่องนี้นะครับมันเข้าจากช่องนี้ตรงข้อต่อ แล้วก็ไหลเข้าช่องนี้นะครับแล้วมันมาออกตรงนี้นะครับมาออกตรงนี้แล้วเข้ากับเรือน แล้วก็เข้าลูกสูบเนี่ยตรงนี้นะครับนี่ ผลสรุปนะครับก็คือแหวนนะครับ แหวนหมอบนะครับ นี่แหวนหมอบหมดเลยนะครับดินโคลนมันเข้านะครับ รถคันนี้นะครับเจ้าของแกเพิ่งทำเครื่องมาได้ไม่นานนะครับ ไม่ถึงปีนะครับ ไม่ถึงปีนะครับ ไม่กี่เดือนนะครับแกบอก ไม่ถึง6 เดือนนะครับแต่การใช้งานนะครับเข้าไร่เข้าสวนนะครับนี่ ดินโคลนนะครับมันเข้าระหว่างนี้ ทีนี้ก็เลย เอามาให้เช็คดูนะครับ มันไม่มีแรงอัดพอจะถอดดูแล้วนะครับลูกมัน แหวนมันหมอบหมดเลยนะครับแหวนมันหมอบแหวนมันน็อกไปหมดเลยนะครับ ทีนี้ก็เลยแก้ปัญหานะครับนี่จุดบอดนะฮะก็ ให้เอากาวนะครับเอากาวเอาซิลิโคนอะไรก็ได้นะครับก่อนที่จะประกอบนะครับ นี่ยิงเข้าไปเลยนะครับทั้งด้านนอกด้านในแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็หมดปัญหา รอยรั่วรอยซึมนะครับ ทีนี้ก็จะทนนะครับ ก็ มีเกร็ดความรู้นะครับมา บอกกันนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่สำคัญนะครับ กบเลยไปลากไป เจอบ่อยมากนะครับ เจอบ่อยมากนะครับ
ด้านไหนเริ่มมือไหมแล้วขึ้น
ถ้าขี่ในเมืองไม่เป็นไรนะครับ
อันนี้
ถ้าขี่ในเมืองไม่เป็นไรนะครับ เข้าป่าเข้าสวนสวนยงสวนยางไปไร่ไปนาโดนแน่นอนนะครับ นี่ครับผมไหลเข้าไปในกรองนะครับที่บอกเมื่อกี้ อันนี้ล้างลิ้มหรือยังล้างเรือนหรือยัง
ล้างเลยครับ
นี่นะครับมันไหลเข้าไปในนี้นะฮะ ค่อยถอดล้างอีกทีเด้อ ถอดล้างอีกทีหนึ่ง